ถ้าคุณกำลังมีปัญหาปัสสาวะบ่อยๆ เช่น กลางคืนปัสสาวะมากกว่าสามครั้ง และกลางวันปัสสาวะมากกว่าสิบครั้ง นั่นเป็นสัญญาณนะคะว่าไตของคุณอาจจะกำลังอ่อนแออยู่ก็ได้ เมื่อร่างกายส่งสัญญาณมาแบบนี้เนี่ย เราควรที่จะต้องดูแลร่างกายอย่างไร เพราะมีคำกล่าวบอกไว้เลยนะคะว่า หมอที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือหมอที่สามารถรักษาคนไข้ให้หายได้ แต่หมอที่เก่งที่สุดก็คือหมอที่สามารถรักษาตั้งแต่อาการยังไม่เกิด และสามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่าอาการนั้นจะไปในทิศทางไหน แล้ววางแผนหาทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งนั้น ดังนั้นค่ะ จริงๆแล้วคุณคือหมอที่เก่งที่สุด เพราะว่าคุณสามารถที่จะสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของร่างกาย แล้วก็สามารถหาวิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองได้ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการง่ายๆในการที่จะดูแลปัญหาไตที่อ่อนแอเราจะดูแลกันอย่างไร ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจ อย่าลืมกดถูกใจติดตามแล้วก็แชร์ต่อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งไปให้กับเพื่อนฝูงที่เขาอาจที่จะกำลังมีปัญหาอยู่ เพื่อให้เขาได้มีชีวิตมีความสุขอยู่กับครอบครัวได้เช่นเดียวกับที่คุณต้องการ อาการป่วยต่างๆในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เราเรียกกันว่า เอ็น ซี ดี คือโรคที่ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ และหนึ่งในนั้นก็คือโรคไต แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ คนไทยมีปัญหาโรคไตกันเพิ่มมากขึ้น จากอะไรล่ะคะ ก็จากอาหารที่เรารับประทานนี่แหละ จะหวังพึ่งแต่ยาแล้วก็ไม่ได้มาดูแลเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งก็คือยาส่วนหนึ่งแต่เป็นยาในรูปของอาหารเนี่ย มันก็จะทำให้การดูแลรักษาปัญหาที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยให้โรคของคุณเนี่ยดีขึ้นโดยเร็วก็คืออาหารที่รสจืด เขาบอกว่ากินจืดยืดชีวิต คำว่าจืดไม่ได้แปลว่าศูนย์ ไม่ได้แปลว่าไม่มีรสชาติอะไร แต่หมายความว่าเป็นรสจางๆ กินจืดยืดชีวิต ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ที่จะดีสำหรับทุกๆโรค เพราะรสจืดจางๆแบบนี้ มันกลับจะทำให้อวัยวะภายในต่างๆ สามารถทำงานได้อย่างดี แต่หลายคนอาจจะปฏิเสธนะคะว่ามันจะทานไม่ได้ เพราะว่าถ้าจืดเนี่ยทานไม่ลง ไม่เผ็ดก็ทานไม่ลง อันนั้นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งนั้นมานาน และสิ่งนั้นนั่นแหละที่ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพในวันนี้ คำว่ากินจืดยืดชีวิตก็หมายความว่าถ้าเราสามารถที่จะกินจืดๆได้มันก็จะช่วยยืดระยะเวลาในการที่ไตเขาจะเสียหายไปได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็ยังจะต้องมาดูแลว่าอาหารอะไรล่ะที่จะทำให้ไตสามารถที่จะทำงานได้ดี คนที่มีปัญหาโรคไตค่ะนอกจากกินจืดยืดชีวิตแล้วนะคะก็ยังจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของโปรตีนสูงๆไขมันสูงๆโปรตีนสูงๆในที่นี้ก็เช่นเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วก็เนื้อสัตว์ทั่วๆไปนี่แหละค่ะลดปริมาณลงทานให้น้อยลง เพราะว่ามันจะมีสารเสียเยอะ ในกรณีที่คุณต้องการได้โปรตีนคุณก็สามารถที่จะทานเป็นไข่ขาวก็ได้นะคะเพราะว่าไข่ขาวเนี่ยจะมีโปรตีนสูงมีสารเสียเนี่ยน้อยดังนั้นคนที่มีปัญหาเป็นไตเราจึงแนะนำให้ทานไข่ขาว และถ้าคุณกำลังต้องการอยากที่จะหาเครื่องดื่มเพื่อที่จะช่วยดูแลในเรื่องของไตนะคะคุณสามารถที่จะใช้โบทานิก้าชงกับน้ำน้ำอุ่นนะคะสักครึ่งแก้วแล้วก็ใช้ไข่ขาวดิบ ตอกใส่แก้วแล้วก็กดน้ำร้อนตีให้ไข่ขาวเนี่ยสุก ตรงนั้นจะไม่เหม็นคาวนะคะบางท่านจะบอกว่าเออมันจะเหม็นคาวไหมจะทานยากไหมไม่ค่ะตรงนี้มันจะเหมือนกับเราทานทานน้ำข้าวแหละค่ะเพราะว่าในไข่ขาวเนี่ยค่ะพอเราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วเนี่ยเขาจะสุกเราจะเอาน้ำที่ได้จากการชงไข่ขาวผสมกับ น้ำจากโบทานิก้านะคะแล้วก็เติมพริกไทยป่นเล็กน้อยเหมือนเวลาที่คุณไปทานโจ๊กนั่นแหละค่ะเราสามารถที่จะทานโบทานิก้าเป็นมื้อเช้ามื้อหนึ่งนะคะในการที่จะผสมกับไข่ขาวเพื่อเป็นยาปลูกไฟธาตุแต่สำหรับมื้ออื่นๆค่ะเราสามารถทานโบทานิก้าชงปกติทั่วๆไปค่ะเท่าที่คุณต้องการได้เลย นอกจากนั้นแล้วสาหร่ายเกลียวทองก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งซึ่งดิฉันอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ทานนะคะไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่หรือไม่ เพราะว่าสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยมีกรดอะมิโนในปริมาณที่สูงสามารถที่จะใช้ได้กับทุกโรคค่ะหลีกเลี่ยงอาหารทอดหรือว่าใช้ความร้อนสูงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งความร้อนจากไมโครเวฟนะคะไม่ควรใช้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีปัญหาไตเนี่ยค่ะข้างในเนี่ยเขาร้อนอยู่แล้วเขาแห้งอยู่แล้วดังนั้นการที่เราใช้ไมโครเวฟในการปรุงอาหารอุ่นอาหารเป็นประจำเนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ไม่ว่าคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่จะเป็นไตอยู่หรือไม่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ใช้ได้ก็จะดีที่สุดเป็นการใช้เตาธรรมดาใช้ไฟธรรมดาก็มีพิษอยู่แล้วดังนั้นค่ะการที่เราปรุงอาหารด้วยการปรุงสุกด้วยน้ำเช่นเป็นตุ๋น เป็นต้มเป็นแกงอันนั้นจะเหมาะกว่าสำหรับอาหารนะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะป่วยหรือไม่นะคะได้ลองทานเป็นข้าวกล้องนะคะเอาข้าวกล้องมาต้มเป็นข้าวต้มโดยใช้ข้าวหนึ่งถ้วยต่อน้ำแปดถ้วย คือใช้ถ้วยอะไรค่ะที่เป็นถ้วยตวงที่คุณสามารถจะตวงได้เพื่อที่จะให้ได้อัตราส่วนที่มันเหมาะสมนะคะแล้วก็พอดีคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองใช้ไฟอ่อนๆให้เขาค่อยๆบาน หลังจากนั้นแล้วนะคะพอเขาบานเราก็เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำสักสองช้อนโต๊ะลงไปตรงนี้ก็จะช่วยให้มีโอชาจะช่วยให้มีสรรพคุณเป็นยาความร้อนภายในเนี่ยลดลง มันจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะช่วยในการดูแลปัญหาไตได้ด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ ฝากกดติดตามและแชร์ต่อด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ